ขายทิ้งหมดไม่เหลือบ้านและที่ดิน ชีวิตล่าสุด จิ๊ก เนาวรัตน์ ไม่เหลือสภาพนางเอกเบอร์หนึ่ง ถือว่าเป็นดาวค้างฟ้ากาลเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็ทำอะไรกับความสวยของเธอไม่ได้ สำหรับ จิ๊ก เนาวรัตน์ ยุกตะนันทน์ ล่าสุดมาออกรายการหลังมีข่าวว่า ไร้งานเพราะเรื่องมากจนชีวิตตกงาน ต้องขายบ้านขายที่ดินกิน ไม่พอรังเกียจลูกสะใภ้จนต้องขอแยกบ้านอยู่ พร้อมกับประเด็นที่ชวนอึ้ง นำเครื่องสำอางที่แต่งหน้าร่างมาขายต่อ งานนี้ความจริงจะเป็นอย่างไร ถามว่าตอนนี้พี่จิ๊กเลือกบทงาน เลยไม่คุยชุกเหมือนวันเก่าๆ จิ๊ก เนาวรัตน์ตอบว่าถูกต้องเพราะว่าไม่มีคุณค่าไง เด็กมันโตขึ้น เขาก็ไปเอาเด็กที่โตขึ้นแทนเรา เราก็กระเถิบไปอีก ถามต่ออีกว่าได้ข่าวว่าไม่มีเงินจนต้องขายบ้านที่ดินไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่ จริงไหม พี่จิ๊กลำบากขนาดนั้นเลยหรอ จิ๊ก เนาวรัตน์ตอบว่าทุบบ้านไปแล้ว ทุบทิ้งเลย เอาอิฐขายหมดเลย จริง ขายอิฐ ขายอะไรหมดเกลี้ยงเลย ประตูหน้าต่าง ถามว่าแล้วพี่จิ๊กทุบไปหมดแล้ว แล้วจะไปอาศัยห้องเช่าที่ไหนอยู่ จิ๊ก เนาวรัตน์ตอบว่าก็ไปอาศัยห้องเช่าในเกซินีวิวนั่นแหละ ก็คือบ้านมันเป็นแบบนี้นะ ชีวิตมีลูกสองคน เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันมีการแตกแยก เราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า วันหนึ่งเราต้องจากไปอย่างแน่นอน เราก็เลยตัดสินใจแบ่งครึ่งบ้านให้ลูกคนละส่วน คนนี้โฉนดหนึ่ง อีกคนโฉนดหนึ่ง เราก็ไม่มี และเราก็ต้องอาศัยลูกอยู่ไปก่อน แล้ววันหนึ่งที่เราตายจากไป ลูกคนที่หนึ่งก็ได้บ้าน คือไม่ต้องมานั่งแบ่งสมบัติกัน ถ้าอยู่หลังเดียวครองกันหมด คนนี้ไม่ถูกกับน้องสะใภ้ คนนี้ไม่ถูกกับพี่สะใภ้ แม่สามีเขามา พ่อสามีเขามา โอ๊ยปวดหัว เราจากไปแล้ว แล้วลูกจะสู้รบปรบมือทำไม ทำไปเลย พี่เตรียมทุกอย่าง ในเรื่องที่คนเราต้องเตรียมตัวก่อนไปค่ะ กลับไปที่เรื่องงานที่พี่จิ๊กไม่มีงาน เขาไม่ชอบพี่จิ๊ก เพราะรายละเอียดเยอะในการทำงาน ถามเยอะจริงไหม จิ๊ก เนาวรัตน์ตอบว่าใช่ค่ะ รายละเอียดเยอะแน่นอน ใครจะชอบไม่ชอบไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาไม่ชอบไป แต่พี่ชอบเขาแล้วกัน พอแล้ว และแน่นอนถ้าไม่มีรายละเอียดเยอะ ลูกคนเล็กก็แต่งงานแล้ว มีลูกสะใภ้ แต่แยกบ้านอยู่กันด้วยรสนิยมของพี่จิ๊ก แต่คนเข้าใจว่าแม่ผัวร้ายจนอยู่กับสะใภ้ไม่ได้ จิ๊ก เนาวรัตน์ตอบว่าเกินไปไหม ไม่มี ถามว่ารักไหม ก็รัก เพราะเขามาดูแลเรา มาดูแลลูกเราไง ลูกเราก็ต้องให้ใจเขาเต็มที่ เราก็ต้องสนับสนุน ก็ต้องเข็นทั้งคู่ไปให้ถึงฝั่งให้ได้ ถามว่าเขาดูแลแม่ผัวห่วงใยบ้างไหม จิ๊ก เนาวรัตน์ตอบว่าดูแลค่ะ แต่เราก็ไม่ต้องให้เขาดูหรอก เราก็บอกไม่ต้องห่วง หาข้าวหาปลาทานกันได้เลย แต่อย่างไรก็ตาม อยู่ร่วมบ้านกันไม่ได้ ทนกันไม่ได้แน่ใช่ไหมคะ จิ๊ก เนาวรัตน์ตอบว่าต้องแบ่งเขตเลย กั้นรั้วเลย